ตอนนี้เราอยู่ที่โอกินาวา วันนี้อากาศแจ่มใส
วันนี้อากาศแจ่มใส
ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไปเกาะเกาะหนึ่งนะคะ ซึ่งมันเป็นเกาะเล็กๆอยู่ตรงตอนกลางของเกาะหลักโอกินาวาเนี่ยแหละ ขับรถจากนาฮาไปประมาณ ชั่วโมงหนึ่งได้นะคะ ซึ่งตรงนั้นจะมีจุดถ่ายรูปสวยๆอยู่ เกาะนี้มันชื่อเกาะอิเคอิโคอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวขึ้นชื่อไว้ให้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้รูปสวยๆไหม เพราะว่าวันนี้ฟ้าใสมาก อยู่มา 5-6 วันเพิ่งมาใส่ให้วันที่กำลังจะกลับแล้วจ้ะ
ร่มพังแล้ว
โอเค เดี๋ยวลองไปดูกันว่าเกาะอิเคะมั้งจะเป็นยังไง
มาถึงแล้วเกาะอิเคอิ สรุปอ่านว่าอิเคอินะคะ อิเคอิเป็นเกาะเล็กๆ ตั้งอยู่ตรงตอนกลางของเกาะหลักโอกินาวา คนญี่ปุ่นเขาจะนิยมมาตกปลากันค่ะ น้ำบริเวณเนี้ยใสกิ้งเลย ส่วนจุดถ่ายรูปสวยๆ ก็แชะได้ทั้งบนสะพานแล้วก็ตรงบริเวณที่เขาตกปลากันเลยจ้า
มาถึงแล้วค่ะสะพานแดงอีกจุดถ่ายรูปหนึ่งแต่ว่าทางมาโคตรลำบาก ก็ไม่โคตรก็ลำบากมากแต่ว่า คือมันเป็นหินแบบ ซึ่งถ้ามันบาดมือแล้วมันจะเจ็บมากเมื่อวานก็โดนไง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าอยากจะได้มุมสวยๆก็ต้อง สู้หน่อย ตอนนี้เราอยู่ที่เคปซันปาแล้ว แต่ว่าเราจะพาไปจุดถ่ายรูปลับ ไม่มีคน
เคปซันปาจริงๆแล้วเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของเกาะโอกินาวาอยู่แล้วค่ะ ที่นี่แมวเยอะ แถมเชื่องอีกต่างหาก จุดท่องเที่ยวหลักของที่นี่คือประภาคารริมทะเล แต่ถ้าใครอยากได้มุมแปลกใหม่ แนะนำให้เดินไปทางฝั่งขวาของประภาคารค่ะ ตรงนั้นจะเป็นแหลมยื่นออกไป เป็นอีกจุดที่ถ่ายรูปได้สวยมากๆเลย
ช่วงที่เรามาโอกินาวาเป็นช่วงเดือนมกราคม จริงๆเขาบอกว่าอากาศที่เนี่ยอบอุ่นทั้งปี แต่ว่ารู้สึกว่ามกราเนี่ยหนาว ดีนะเนี่ยที่ซื้อประกันการเดินทางมาเพราะรู้สึกแบบเหมือนจะป่วย
เรื่องสภาพอากาศเนี่ยคาดเดากันไม่ได้จริงๆค่ะ ฉะนั้นอย่าลืมทำประกันการเดินทางมาด้วยนะ อย่าง Travel Easy ของ MSIG ประกันภัยเอง เขาก็คุ้มครองเราตั้งแต่ก่อนเดินทางไปจนถึงจบทริปเลย ยิ่งถ้าเป็นทริปลุยๆแบบเนี้ย เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาก็สามารถติดต่อไปที่ MSIG Assist เพื่อให้เขาประสานงานกับโรงพยาบาลที่นี่ให้ได้ โดยที่ไม่ต้องสำรองจ่ายก่อน เที่ยวต่อได้แบบสบายใจไร้กังวลจ้า จุดต่อไปเชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันดีอยู่แล้ว เพราะชูราอุมิคืออควาเรียมที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น มีฉลามวาฬแหวกว่ายอยู่ภายในตู้ปลายักษ์ถึง 2 ตัว พร้อมด้วยกระเบนแมนต้าและสัตว์น้ำอีกกว่า 65 สายพันธุ์ หลังจากถ่ายรูปตรงจุดแลนด์มาร์คจนจุใจแล้ว เราแนะนำให้เดินเข้ามานั่งใน Ocean Blue Cafe ที่ตั้งอยู่ข้างๆกันค่ะ แล้วก็คอยแชะรูปตอนฉลามวาฬว่ายน้ำผ่าน ขณะจิบกาแฟเก๋ๆ ชีวิตดีเลยจ้ะแม่ จุดที่ 4 นั้นอยู่ใกล้ๆชูราอุมิอควาเรียมเลยค่ะ เป็นสวนพฤกษศาสตร์เขตร้อน ข้างในเขาจะจัดแสดงดอกไม้ไว้หลากหลายสายพันธุ์ โดยมีหอคอยซึ่งเป็นจุดชมวิว แต่สามารถไปแอคท่าถ่ายรูปสวยๆได้ อีกมุมคูลๆคือประตูตรงกลางสวน เป็นอีกมุมฮิตในอินสตาแกรมคนญี่ปุ่นเลยนะ จุดที่ 5 คือพิพิธภัณฑ์ศิลปะที่เหมาะสำหรับสายอาร์ตค่ะ โดยเฉพาะคนที่ชอบรูปสไตล์มินิมอลโทน ที่นี่มีมุมชิคๆให้ถ่ายรูปเยอะเลยล่ะ มีทั้งโซนเสียตังค์และไม่เสียตังค์ คือถ้าจะเข้าไปชมนิทรรศการศิลปะด้านในก็จะมีค่าใช้จ่าย แต่บริเวณรอบนอกตัวพิพิธภัณฑ์นั้นสามารถเดินถ่ายรูปได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ จุดถ่ายรูปสวยๆ ในโอกินาวายังไม่หมดแค่นี้นะคะ ยังไงรอติดตามอีก 5 จุดชิคๆต่อใน EP หน้านะจ๊ะ